สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับบรรยากาศแบบนี้ถึงแม้ว่าอากาศมันจะเย็นนะครับ แต่ว่าพวกเราก็ยังออกจากบ้านกันลำบากทำตัวกันลำบากอยู่นิดนึงนะฮะ ด้วยวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ ก็ยังระบาดกันอยู่เลยนะครับ แต่วิกฤตแบบนี้เนี่ย มันเกิดโอกาสครับ เกิดโอกาสสำหรับผมเลย ผมได้มีโอกาสกลับไปคุยกับเพื่อนผมคนหนึ่งครับ เพื่อนผมคนนี้เป็นผู้หญิงครับ และเพื่อนผมคนนี้มีไลฟ์สไตล์ที่เรียกว่าเที่ยวผู้ชายครับ แล้ว เขามีเหตุผลด้วยครับ ว่าทำไมเขาถึง เลือกที่จะเที่ยวผู้ชาย เหตุผลของเขาคืออะไร แล้วไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังกันนะครับ กับชื่อ EP ที่ว่า ก็ฉันสะดวกของฉันแบบนี้
เรื่องชิดชิท กับผม Ohmygod ผู้ดำเนินรายการครับ
และช่วงเวลาแบบนี้ครับ มันก็ทำให้คนเราเนี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ และมันก็เป็นโอกาสหนึ่งครับ ที่ทำให้ผมได้กลับมาคุยกับเพื่อนเก่าผมคนหนึ่งครับ เพื่อนผมคนนี้เนี่ย ขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าจอยแล้วกันนะครับ จอยเนี่ยเป็นเพื่อนผมเนี่ยตั้งแต่สมัยผมน่าจะอยู่ประมาณม.ต้นนะครับ จอยเป็นผู้หญิงนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเรียนโรงเรียนชายล้วนนะฮะ แต่ว่าจอยเนี่ย เจอกันที่ที่เรียนพิเศษนะครับ แล้วเราก็รู้จักมักจีกันมาสนิทกันมานะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยโทรศัพท์กันเนี่ยโทรเบอร์บ้านนะนัดกันออกไปกินข้าวนัดกันอะไรเงี้ยครับ จอยเป็นคนที่มีนิสัยที่เรียกว่า friendly มากนะครับ แล้วก็มีนิสัยหนึ่งที่โดดเด่นมากเลยครับ คือ เขาเป็นคนที่จีบผู้ชายก่อนเสมอนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดไว้ตรงที่ว่าจอยเป็นคนจีบผู้ชายก่อนเสมอก่อนแล้วกัน จอยเนี่ยโทรหาผมเพราะความว่างครับ นะฮะ จากวิกฤตนี้ทำให้จอยว่างครับ จริงๆจอยเนี่ยมีหน้าที่การงานที่เรียกว่าดีมากนะครับ ทำงานเนี่ย บินต่างประเทศบ่อยมากนะฮะจนวิกฤตเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถบินได้นะครับ ก็ต้องทำงานที่บ้านนะครับ แล้วก็การทำงานที่บ้านของเขาเนี่ยมันย่นระยะเวลาการทำงานเขาได้สูงมากนะเขาไม่ต้องเดินทางเลยนะครับทำให้ เขามีเวลาว่างเหลือเฟือมาก แล้วเขาก็เขวงขวางมาครับ จนกระทั่งจอยก็นึกถึงผมขึ้นมา ก็เลยโทรหาผม ก็พูดกันภาษาง่ายๆก็ชวนกินเหล้าแหละครับ เพราะว่า ก็เหงาฮะ แล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ ต้องพูดตรงๆว่าผมก็ยังไม่อยากออกไปเจอเขานะฮะ เพราะว่าด้วยวิกฤตโควิดแบบนี้ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่จอยเคยมี อันนี้ก็พูดตามตรงนะ ถ้าจอยฟัง คงรู้นะว่าหมายถึงตัวเองแล้วก็อย่าโกรธนะเพราะว่า แกก็เที่ยวหนักๆเนอะแล้วก็แอบเกรงกลัวอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆผมไม่ได้บอกเขานะแต่ว่าก็มาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟัง แล้วกันนะครับ อย่างที่ผมหยุดไว้ตรงเมื่อกี้นะครับจอยเป็นคนที่จีบผู้ชายก่อนเสมอนะครับทำไมเขาถึงจีบผู้ชายก่อนเสมอครับเพราะเขารู้ตัวเองครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยครับ เขา ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาที่ attractive ต่อเพศตรงข้ามครับหรือดึงดูดกับเพศตรงข้ามมากสักเท่าไหร่ สิ่งที่เขาคิดเสมอมาก็คือว่าทำไมต้องรอให้ผู้ชายเดินเข้ามาจีบ นะฮะ เขาก็เลยเลือกที่จะเดินเข้าไปจีบผู้ชายก่อนเสมอครับ แล้วสิ่งนี้มันเป็นดาบสองคมครับ ดาบสองคมยังไงครับ คือข้อดีคือว่า จอยก็จีบติดอยู่บ่อยๆครับ แต่ข้อเสียคือ จอยก็ถูกหลอกอยู่บ่อยมากครับ ผมก็ไม่เคยถูกจอยจีบนะผมก็ไม่รู้ว่าจอยเนี่ยจีบคนยังไงเหมือนกันนะ แต่ รู้แต่ว่าทุกครั้งที่เลิกเนี่ยครับ จะเคสเดิมๆตลอดนะฮะ คือเคสโดนผู้ชายหลอกตลอดนะครับโดนผู้ชายหลอกเงินบ้าง หรือบางทีหลอกเพื่อ มีอะไรด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเลวร้ายไปกว่านั้นเนี่ยคือแบบหลอกทั้งสองอย่างเลยครับคือแล้วแบบมีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มาหลอกจอยครับซึ่ง จอย ก็เชื่อใจแล้วก็ให้ไปนะครับ คือมันก็ น่าประหลาดใจตรงนี้ที่ว่าพอเขาเป็นคนที่จีบคนอื่นก่อนเนี่ย ไอ้คนแรกๆเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจหรอกนะที่จะโดนหลอกแต่พอมันสักคนที่3คนที่4เนี่ยแล้วยังโดนหลอกอยู่เนี่ยอันนี้ผมก็แอบมีคำถามในใจว่าเอ๊ะรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ มันเป็นความสนุกความสุขของเขาหรือเปล่าครับจนกระทั่ง ผมก็คุยกับจอยไปเรื่อยๆนะครับจอยก็ค่อยๆค่อยๆพูดเรื่องของตัวเองออกมาเรื่อยๆหลังจากที่ไม่ได้คุยกันแบบเรียกว่าคุยนานๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันนานมากแล้วนะครับ จอย ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ผู้ชายคนนี้เนี่ยดีมาก เป็นผู้ชายที่เรียกว่าจอยจีบเนี่ยแหละแต่ว่าต่างจากผู้ชายคนอื่นนะครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยคบกับจอยน่าจะอยู่ราวๆ4 ปีได้นะ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจอยมีความสุขมากกับผู้ชายคนนี้นะครับ แต่แล้ววันหนึ่งครับ มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ต้องเดินจากชีวิตไป นะครับ จอยเสียใจมากเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นั้นมันคืออะไร จอยเสียใจกับการที่จะเลิกกับผู้ชายคนนี้มากนะครับ และจุดเปลี่ยนชีวิตของจอยคือ จอยปักใจเอาไว้กับตัวเองเลยว่าจอยจะไม่รักใครอีก จอยจะ ไม่จีบใครอีก นะครับจะไม่มีใครเป็นตัวเป็นตนอีก นะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วผมก็ตอนแรกผมตกใจนะครับ แต่ผมก็เคารพในการตัดสินใจของเขานะครับและสิ่งที่จอยทำตลอดก็คือ จอยเที่ยวครับ จอยเริ่มจากการเที่ยวครับ จอยเที่ยวกลางคืนแบบปกติก่อนนะครับหลังจากที่เลิกจากผู้ชายคนนั้นไปนะครับเที่ยวแบบปกติหมายถึงว่าเช่นไป ร้าน DND ไปนั่งเล่นไปอะไรเนี่ยไอ้พวกผับบาร์ผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อแล้วนะเดี๋ยวนี้ ก็ไปเที่ยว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 ด้วยอายุตอนนั้นก็น่าจะ30กว่าๆจะปลายๆแล้ว ก็เที่ยวแบบ ด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ พอมีเวลาว่างฮะจากการบินนะฮะกลับมาอยู่เมืองไทยปุ๊บเนี่ยคือ เขา ใช้เงินเลยครับคือด้วยความที่ว่าเงินเขาเยอะมากเขาใช้เงินแบบกินเหล้าทีมื้อเป็นแสนน่ะ ตกใจไหมกินเหล้ายังไงไม่รู้นะมื้อเป็นแสนโคตรเก่งเลย แบบ ก็เลี้ยงคงเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงผู้ชายอะไรอย่างงี้ด้วยแหละมั้งนะครับแต่ว่า ก็คือกินแบบหนักมากกินแบบจาก กินเหล้าไปเช็คบิลมาเนี่ยตอนแรกๆก็หลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยเขาจ่ายกันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เขาเล่าให้ผมฟังจนกระทั่งมันมีวันหนึ่งครับที่เพื่อนสาวต้องใช้คำนี้ครับ เพื่อน LGBT ครับ ชวนเขาไปครับไป barhost ครับ เขาก็เก้ๆกังๆอยู่พักหนึ่งเหมือนกันว่าเอ๊ะไอ้ barhost นี่มันคืออะไรนะเขาไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ เขาก็ไม่ได้เสียอะไรนี่ก็ลองไปดูนะครับ ปรากฏว่าวันที่เขาไปครับผู้ใหญ่ใจแตกเลยครับ เขารู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้แหละที่มันเหมาะสมกับเขาที่สุด นะครับ เขาไม่ต้องการรักแท้ครับเขาไม่ต้องการความจริงใจอะไรเลยครับเขาต้องการ ซื้อการบริการแบบนี้เนี่ยครับซื้อการเอาอกเอาใจแบบนี้เนี่ยแหละครับเขาสนุกกับมันมากครับ เขาเปิด member ทีแบบ 500,000 อย่างเงี้ยครับ คือ ต่อให้ร้านร้านนั้นเนี่ยมี member ในราคาสูงที่สุด 100,000 บาทเขาซื้อทีเดียว5 mem เลยครับ คือใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายสุดๆเลยครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบ เขาจะอยู่กับที่ตรงนี้อีกนานมากๆผมก็พูดในฐานะผู้ชายนะครับในมุมกลับกันว่า ผมเนี่ยไม่ได้ติดอะไรนะกับการที่ผู้หญิงเนี่ยจะไปเที่ยว barhost นะครับเพราะว่าผมว่าศักดิ์และสิทธิ์ของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันเท่ากันมันมีสิทธิ์ที่จะ หาความสุขบนเรื่องแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับถ้าผู้ชายทำได้ทำไมผู้หญิงจะทำไม่ได้นะครับ แต่ผมติดตรงที่ว่า เอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงเลือกทำแบบนั้นล่ะทั้งๆที่ข้อแรกเลยตัวเองเนี่ยก็ยังโสด นะครับ ข้อ2เลยคือตัวเองก็มีหน้าที่การงานที่ดีจริงๆแล้วเนี่ย ถ้า หาดีๆเนี่ยมันก็อาจจะมีผู้ชายที่เข้ามา ก็ได้นะครับ แล้วมันก็กลับมาที่จุดเปลี่ยนจุดนั้นนะครับ จุดที่เขาเลิกกับคนที่เขารักกันมา4ปีครับ ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าอยู่กับจอยมา4ปีครับเขาอยากมีลูกครับ แล้ว จอยก็ไม่ได้ติดอะไรนะ จอยก็พยายามจะมีลูกกับผู้ชายคนนั้น แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับแต่ด้วยความที่ว่าจอยเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่บอกครับมีอาชีพคือ เป็นคนเรียกว่าต้องคอนแทคกับต่างประเทศอ่ะบ่อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ข้อหนึ่งคือไม่ค่อยมีเวลานะครับ การมีเวลาครั้งหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือตัวผู้ชายก็ไม่ได้มีเวลาตรงกันนะฮะมันก็ไม่สอดคล้องกันนะทำให้แบบ กิจกรรมแบบนี้เนี่ยคือก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแล้วก็การเกิดขึ้นทีนึงเนี่ยมันก็ เรียกว่า อาจจะไม่ได้ถูกต้องตามเวลานะครับ ก็เขาก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมาก็มาอะไรเงี้ยท้องก็ดีก็จะได้แบบ อยู่บ้านเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปๆมาๆ คือจอยก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เริ่มนานขึ้นแล้วนะทำไมมันไม่ติดสักทีก็เอ๊ะจะไปทำกิฟต์จะไปทำแบบอะไรกระบวนการทาง วิทยาศาสตร์ที่ช่วยเหลือให้มันมีลูกได้ง่ายขึ้นน่ะดีไหม ก็ปรึกษากับ อดีตแฟนคนนั้นเขาว่าโอเคไม่เป็นไรตังเรามีอยู่แล้วไม่มีปัญหาไปเลย บอกว่า หมอตรวจออกมาเนี่ย มันกลายเป็นจอยเองที่มีลูกไม่ได้ นะครับผมขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเป็นความลับของเขาอะเนอะว่าทำไมเขาถึงมีลูกไม่ได้ นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจอยเสียใจมากที่เขามีลูกไม่ได้ แต่สิ่งที่จอย รู้สึกเนี่ยจอยก็ไม่ได้คิดว่าจอยจะต้องจบชีวิตคู่ครับ จอยรู้สึกว่า บนโลกใบนี้มันไม่ได้ถูกนิยามไว้นี่ว่าการมีครอบครัวการเป็นครอบครัวเนี่ยมันจะต้องเป็นพ่อแม่ลูกเสมอไป ใช่ไหมครับ จอยก็คิดว่าอ่ะไม่เป็นไรก็ถ้ามีไม่ได้ก็ไป adopt สิไปรับมาเลี้ยงก็ได้นะ คือหรือแบบจะไปอะไรก็โอ้โหมันวิธีมันมีเยอะแยะครับ แต่ผู้ชาย กลับไม่ได้เป็นแบบนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่จอยพยายามสื่อสารจากผมเนี่ยมันเป็นข้อความข้างเดียวแล้วมันถูกแปลงมาแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ยินคำพูดจากผู้ชายคนนั้นโดยตรง แต่สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย สื่อสารกับจอยมาคือถ้าจอยมีลูกไม่ได้ จอยก็ไม่จำเป็นกับชีวิตเขาอีกต่อไป ซึ่งมันเป็นคำพูดที่แรงมากสำหรับผม ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้ตลอดเวลาที่คุณคบกันมา4ปีเนี่ย มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนอกจากคุณอยากมีลูกเหรอ แค่นั้นจริงๆเหรอแล้วจอยมีให้คุณไม่ได้เนี่ยมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ มันทำให้คุณต้องเดินออกจากชีวิตจอยเลยเหรอ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ชีวิตจอย โอเคครับถ้ามันเป็นคนอื่นเนี่ย มันคงเรียกว่าพังอะฮะแต่โชคดีที่ว่าจอยมีตังค์ จอยยังหาความสุขใส่ชีวิตได้อยู่ แต่ จริงๆแล้วลึกๆครับ จอยมีบาดแผลครับ คุณสร้างบาดแผลไว้ให้จอยบาดแผลใหญ่มากคือทำให้จอยรักใครไม่ได้อีกครับ ทำให้จอยจำฝังใจครับทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะจิตใต้สำนึกจอยก็รู้ครับว่า เอ้ยเรื่องการมีลูกเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะเพียงแต่ว่ามันตามหลอกหลอนจอยจนถึงทุกวันนี้ครับ มันทำให้จอยรู้สึกว่าการที่ว่า เขาจะเดินกลับเข้าไปหาผู้ชายอีกสักคนหนึ่งกลับไปจีบผู้ชายอีกสักคนหนึ่ง แล้วถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นดันพูดบอกว่า ฉันอยากมีลูกแล้วมีไม่ได้ฉันจะเลิกกับคุณเนี่ยเขาจะรับมันไม่ได้อีกครับ ทำให้จอยเนี่ยใช้ชีวิตแตกต่างไปจากเดิมมากเลยครับทำให้จอยกลายเป็นคนที่เที่ยวขึ้นมาทันทีเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเองเนี่ยคงไม่โทษทั้งผู้ชาย คงไม่โทษทั้งจอยด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับแล้วมันเป็นเรื่อง ความคิดเห็นส่วนตัวครับ ผมเพียงแต่อยากจะให้ ท่านผู้ฟังของผมเนี่ยได้ รับทราบเรื่องแบบนี้นะครับว่าการกระทำของเราทุกๆการกระทำมันมีผลเสมอครับ การเลิกกันไป ของจอยกับอดีตแฟนคนนั้นเนี่ย ตัวผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้กลับมารับรู้หรอกครับว่าจริงๆแล้วณวันนี้ชีวิตจอยกลายเป็นแบบไหน นะครับใช่ครับจอยไม่ตายจอยยังอยู่ได้ ครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ จอยใช้ชีวิตแบบที่เรียกว่าอยู่บนกิเลสตลอดเวลาครับ คือต้องการมีคนเอาอกเอาใจตัวเองตลอดเวลาครับ จอยเที่ยวหนักมากนะครับ คือผมก็ได้แต่หวังว่าถ้าวันนี้เนี่ยจอยได้ฟังนะครับคือเอาจริงๆผมก็เป็นห่วงเขานะครับผมไม่ได้เป็นห่วงเรื่องการเงินเขาครับเพราะผมรู้ว่า คนแบบจอยเนี่ยไม่จนแน่ๆครับอาชีพที่จอยทำผมก็ว่าไม่น่าจะจนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ขนาดมีโควิดไม่ได้บินยังมีตังค์ใช้อยู่เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ตังค์ด้วยถูกไหม แต่วันว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณ ต้องกลับไปทำเหมือนเดิมอีก และสิ่งที่มันรู้สึกว่าผม ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับจอยครับก็คือว่าการที่จอยเลือกที่จะปิดตัวเองอะครับ มันอาจจะมีคนเนี่ยอยากเข้ามาเปิดประตูสักบานหนึ่งในชีวิตของจอยก็ได้เพียงแต่ว่าจอยไม่ยอมครับจอยล็อกมันเอาไว้ ผมแค่อยากให้จอยเนี่ยลองให้โอกาสตัวเองไม่ต้องเปิดประตูให้ใครก็ได้ครับ แค่ปลดล็อกมันก็พอ นะครับเพราะว่าแล้ววันหนึ่งนะครับที่คุณแก่ตัวลงไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าเขาอาจจะจากคุณไปนะครับ มันก็จะมีห้วงเวลาอยู่ห้วงเวลาหนึ่งนะครับที่เราจะต้องอยู่คนเดียวครับ ท่านผู้ฟังฟังถึงตอนนี้ทุก อาจจะคัดค้านว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนแก่เนี่ยตอนตายเนี่ยเราก็ตายอาจจะตายคนเดียวก็ได้นะ หรือเรามีแฟนแล้วก็ตายแฟนเราอาจจะตายก่อนเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็ได้ใช่ครับ เพียงแต่ว่าการที่จอยเลือกที่จะไม่รับใครเลยครับ เข้ามาในชีวิตเนี่ยครับด้วยเหตุผลของคนอื่นนะครับผมว่ามันไม่แฟร์กับตัวเองแค่นั้นเองครับ ผมอยากให้เขา ให้คุณค่ากับตัวเองครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ย เขารู้สึกตัวเองมาตลอดนะครับว่าเอ้ยเขาเนี่ย ไม่ได้หน้าตาดีพอที่จะมีคนเดินเข้ามาจีบก่อนแต่สำหรับผมนะครับ ทุกๆคนเนี่ยมีข้อดีของตัวเองเสมอครับ หน้าตามันเป็นแค่เครื่องดึงดูดให้คนเดินเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตคู่นะครับมันจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวตนครับ มันอยู่ที่ความเป็น ตัวเองครับว่าเราจะเข้ากับ คู่ของเราได้หรือไม่ครับหน้าตาจะกลายเป็น เรื่องที่ ถูกละเลยไปทันทีนะครับเพราะว่าถ้าท่านผู้ฟังนะครับมีแฟนอยู่ที่บ้าน ถ้าเป็นผู้ชาย แฟนคุณก็ไม่ได้แต่งหน้าสวยตลอดเวลาก็จะเจอหน้าสดกันตอนนอนถูกป่ะครับ ท่านผู้ฟังที่เป็นผู้หญิงก็จะเจอผู้ชายในโหมดซกมกครับ นอนใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวเอามือเกาอะไรเงี้ยแก๊ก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 เป็นเรื่องปกติครับ นะครับ ดังนั้น ตัวตนที่แท้จริงต่างหากครับที่เราจะอยู่ด้วยกันได้หรือจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับหน้าตามันเป็นแค่เครื่องมือดึงดูดเข้ามาเจอกันตอนแรกเท่านั้นเอง และ boundary เนี่ยครับและขอบเขตนี้เนี่ยครับผมว่าจอยข้ามง่ายมากครับเพราะว่า จอยเป็นคนที่อย่างที่บอกไปครับจอยเป็นคน friendly มากจอยเป็นคนที่ ใครอยู่ด้วยใกล้ๆแล้วก็รักเขาง่ายมากครับ งั้นผมขออนุญาตฝากเรื่องนี้ไว้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าข้อที่1เลยนะครับการกระทำของเราในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำร้ายใครโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็อยากให้ทุกท่านคิดทุกการกระทำนะครับที่ทำขึ้นมา 2ถ้าท่านเป็นผู้ถูกกระทำครับอย่า เอาการกระทำของคนอื่นมายึดติดนะครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ เรารู้สึกว่าเขาก็แค่ทำร้ายเราครับแล้วก็ปล่อยเขาไปครับ แล้วเราก็เลือกที่จะเดินต่อครับ ให้โอกาสกับชีวิตตัวเองนะครับเพื่อให้ได้เดินต่ออย่างมีความสุขนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ